แล้วไปกับเปิ้ลนะ
อ่ะโอเคสวัสดีครับ
พูดพูดแต่เรื่องของแฟนเก่าเปิ้ลอย่างเดียวเลยแล้วคือเปิ้ลจะคิดอยู่เลยว่าคือเขาบอกว่าเขาไปเจอกัน
มาตีกิล วันนี้ กิลเจอ
คือเขาบอกว่าคือเขาไปเจอไปเจอกันแล้วก็ทีนี้เขาก็เห็นว่าแฟนเก่าเปิ้ล
Extremist Extremist นี้ผมจำได้ว่าผมเคยอยู่ตอนเพิ่งหัดเล่น
เด็กลูกเมียเขาอะไรประมาณนั้นก็
ฮะ ตอนนี้กิลก็ใกล้ชนะแล้วนะ
คือเปิ้ลยังคิด คุณมาพูดทำไม
โอเค
คุณมาพูดคุณทำงานกับฉันแล้วคุณมาพูดทำไมทีนี้เปิ้ลก็เลยทักไปบอกว่า
Extremist ดูก่อนใครยังไม่ตีกิวบ้าง
เนี่ยแฟนใหม่เปิ้ลคนนี้นะป้าดี
มีใครยังไม่ตีอ่ะ
เนี่ยอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยเนี่ยเขาก็จะมาหาอะไรทำนองนี้คือ
โอ้โหตีกันหมดแล้ว
คือคือพูดทับผมเลยจบ
ตีกันหมดแล้วเหลือผมคนเดียว
คือแบบ
โอเค เริ่มกัน
แบบมันไส้อะ
ตีบ้านเขียว บ้านไหนที่ยังไม่มีคนตี
คือไม่คือคือคุณจะพูดทำไมอ่ะ
ที่หลังแกจะเบลอเบลอ
แกเหมือนเบอร์เบอร์แกเหมือนช็อตช็อตอะบอกไม่
โอเคมีสองหลังที่ยังไม่มีคนตี บวกสองกับบวกหนึ่ง
ได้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 
ดูก่อนหลังไหนตีง่าย
กินน้ำจน ปากเธอ
เหมือนกันนะป้า
เข้าบวกหนึ่ง โอเค ทีมนี้น่ากลัว คิเมล่า น้ำกับไฟ เอาทีม เอาบ้านบวกสองก่อน <laughs> ทีมนี้ ไม่น่าจะมีอะไร เอาทีมนี้กัน อีฟิต พีท คอมโบนี้แล้วกัน ผมชอบมากเลยคอมโบนี้ ถ้าวาลมได้ยิง น่าจะมีตัวตายสักตัวหนึ่ง โอเค ต่อไปก็ทีมนี้ ทีมนี้ ตัวไหนดีว่า ตัวไหนดีว่าไปสู้กับ ออราเคิลไฟ ใส่ไฟแล้วกัน เฮ้ย เอาโจ๊กเกอร์ ดีกว่า โอเค ลองดู ถ้าชนะสองหลังนี้กิวก็น่าจะชนะ อ่ะฮะ เอ่อ อันนี้พีทไฟเราเร็วกว่าแน่นอน เพราะว่า หัวคงไม่มีใครใส่ speed เยอะเวอร์อลังการ ฮะโอเค ไปตามแผน อืม ต้องมีตัวตายหนึ่งตัว นั่นไง เรียบร้อยครับ ทีมแรกสบาย วันแรกทีมแรก ไม่มีอะไรแช่แข็งไม่ได้ ผีปีก สบายสบาย ทีมกันบ้านเขาน่าจะปล่อย เหมือนว่าทีมเขาก็จะ โอเคครับ ทีมนี้น่าจะ อื้อใบ โอเคเราขึ้นตายแน่นอน ตีก่อนเดี๋ยว อืม อืม มังกรไฟโดน ฉลับ โอ้ แวมไฟไม่ติด ก็ไม่มีปัญหาอะไรทีมนี้ โอเค บ้านนี้ง่าย มันง่ายสำหรับผม <laughs> มันง่ายสำหรับผม แต่คนในกิลด์เขาคงเรียนไม่ได้ อ่า เรียบร้อย เสร็จเป็นหนึ่งหลัง เหลืออีก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่เราจะตีบ้านไหนดี โอเค ไหนๆวันนี้ก็อัดคลิปแล้ว เอา บวกสามดีกว่า เพราะมันไม่ต้องตีบ้านเขียวแล้ว ตีบวกสามดีกว่า โอเคครับ น่าจะไม่มีอะไรแล้ว สลับกัน เอามังกรไฟไปอยู่ทีมบน แล้วก็ มี โจ๊กเกอร์ combo นี้ แฟนทอมผมก็ speed สูงอยู่นะ โอเคที่เดิม แวมไฟเขาใช้อีกสิบน้ำเก็บเอา ครับผม บ้านนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ดูเขาบ้านปล่อยอะครับ ไม่ได้ตั้งกันบ้านโหดอะไร
เออค่ะ
ก็ตั้งก่อน กิลนี้ผมจำได้ผมเคยอยู่ตอนเพิ่งหัดเล่น
สามพัน
ตอนนั้นยังเป็นเลย
ตอนนี้เขาร่างเขาเขา
ตอนนี้ยังเล่นไม่เป็นเลย
เขาร่างอยู่ไม่รู้ว่าจะเขาจะอนุมัติให้ผ่านไม่ผ่าน ถ้าผ่าน
เคยอยู่เคยเข้าไปเดียวเอง
ถ้าผ่าน ถ้าผ่านไม่
น่าจะไม่มีใครจำผมได้
ไม่น่า เพราะว่าห้าร้อย
ตอนนี้ผมก็มาสร้างกิวเองอยู่แล้ว เป็นหัวกิวเอง
ก่อนหน้านี้มันแค่สองร้อยเองป้าสองร้อยสามร้อย
อยู่กัน กับ ครอบครัวผม
อันนี้มันเกินไป
อืม auto เลยละกัน
ป้ายังต่อ ผมก็ ดูปีหน้า
พิษน้ำห้าดาวไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ต้นปีหน้า
หกดาว มันเป็นตัวยื้อ มันไม่ใช่เป็นตัวให้เราขี้เกียจตีอ่ะ โอเค แบมไฟแน่นอนตาม step เร่งตีปุ๊บ skill ของวาลมนี่มันสุ่มนะ เราเลือกไม่ได้ว่าจะตีตัวไหน เราเลือกแล้วก็จริงแต่ว่าสุดท้ายมันก็สุ่ม
เนื้อปลาไม่อร่อยเท่งนะ
ใช่ครับไม่อร่อย
มันแข็งแข็งอ่ะ
โอเคเก็บแบมไฟก่อน
มันแข็งแข็งอ่ะป้า
อือหือ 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 เชี่ยพิษไฟตาย
แขกใครมา โอเค ของใครเสร็จแล้วไม่รู้
ลูกค้า
ของใครอ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ของของเราวะ เรายังนั่งกันอยู่เลย
พิษไฟตาย โอ้โห วิ่งฟิตน้ำตายแน่เลย โอ้โห ฟินิกซ์มันโหดเว้ย ฟินิกซ์มันดุเว้ย อืม แต่ก็ แค่นี้แหละ เกลก็ชนะแล้ว คิดว่าเกลชนะแล้วนะ โอเค ขอบคุณมากครับ วันนี้มาทักทายคิวเอ็กซ์ตรีมิสแค่นี้ล่ะ โอเค อีกหนึ่งดาบมันค่อยตีบ้านกากๆเอา โอเค